สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียงดังมากวันนี้เรากำลังจะไปต่างจังหวัดกัน
พาคุณแม่ลัดดากลับบ้าน
ที่จังหวัดสุพรรณบุรี คุณแม่ลัดดาเขาเป็นมิสแกรนด์สุพรรณบุรี
อำเภออะไรวะอำเภอสองพี่น้อง
ของพี่น้อง มึงเป็นลูกเขาจริงปะเนี่ยเป็นการรวมสี่สาวโฟแองจี้เหรอ
เออ
แฮชแท็กเปิดตัวลำโพง JBL คุณนายลัดดาคนเดียวก็เรียกว่าเสียงลำโพงพลังแล้วนะคะเดี๋ยวเจออีก3พี่น้องที่เหลือเมื่อมารวมตัวกันเดี๋ยวรู้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปสุพรรณบุรีกันทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการพาคุณนายลัดดากลับบ้า
เออ พาคุณนายลัดดากลับบ้าน
นแม่เล่ากิจกรรมคร่าวๆสิว่าเราจะมีอะไรเกิดขึ้นในคลิปนี้บ้าง
เออ
คือวันนี้
อ่ะอย่างแน่ๆแล้วหนึ่งตีกันต้องมี
ต้องมีบนรถ
กัน
<laughs> และมีป้าเป็นคนขับอีกแล้วนะครับ
ปวดหัวมากเลยครับ
<laughs> เพราะหนูหรือเพราะใคร
ดูสีเสื้อด้วยตีสู้กับควายเนี่ย
กระบือแม่สุภาพ
อ๋อกระบือ
เราไปตลาดด้วยใช่ไหม
ไปตลาดคือเนี่ยเขาเรียกตลาดบางลี่เป็นตลาดประจำอำเภอสองพี่น้อง พื้นที่ตลาดเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าวิถีชีวิตชาวบ้านเอาของของชุมชนตัวเองบ้านตัวเองมาวางขายตลาดเนี้ยน้ำจะท่วมข้างล่าง
แม่จะเล่าตั้งแต่ย้อน20 ปีเลยป่ะหนูไม่ได้วอร์มแขนมาหนูเมื่อยแล้วเสร็จปุ๊บก็ไปบ้านคุณแม่ใช่ไหม
บ้านคุณแม่คือ
เป็นบ้านเกิด
บ้านเกิด
hometown homeland
สามีพวกเขาตายใช่ป่ะอันนี้เขาจะเอากระดูกสามีเขาเอาไปใส่เขาเรียกว่าอะไรวะเจดีย์
สถูปไม่ใช่
สถูปไม่ใช่
โกรธ
ใหญ่กว่าโกด
ใหญ่กว่าโกรธโมโหไม่ใช่วีน เกรี้ยวกราด ไม่พอใจไม่โอเค ตลาดบางลี่ ตอนนี้นะคะเราถึงสุพรรณบุรีแล้วแล้วก็คือเราอยู่ที่ตลาดบางลี่
ตลาดบางลี่ที่เป็นชื่อว่าตลาดบางลี่คู่
ไม่ใช่อันนี้คือแบบว่าพอเป็นดาราปุ๊บตามันเริ่มแพ้แสงเลยเหรอก็เธอจะได้อะไรจากที่นี่วะเนี่ย
อะไรอยากกินอะไรไหม
นี่ พวกอะไร
วันนี้นะคะก็คือมาถึงบ้านของคุณแม่ลัดดาแล้วก็สี่พี่น้องโฟแองจี้แล้วเป็นงานเปิดตัวลำโพง
ใช่
JBL ที่สาขา2พี่น้องโอ้ยเป็นงานเปิดตัวลำโพง JBL สิโอ้ย ก็คือวันนี้เขาจะมีการเขาเรียกว่า
เอากระดูกของ
แฟนป้าอ้วน
แม่ มาใส่ที่
อะไรเรียกว่าอะไร
โกรธหรือว่าโมโหหรือว่าวีนหรือว่าเวียง
หรือว่าเจ้าอารมณ์
ไม่ได้
อาจจะเรียกว่าโกรธมั้งอุ้ยแต่มันเวอร์นะและนี่คือที่ใครกันโอ้ยเธอช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อันนี้คือภาชนะที่จะใส่กระดูกของแฟนป้าอ้วนนะคะมึงเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะ
ถ้าเราเป็น เล็กกว่าเดิมนิดนึง
เจดีแต่เป็นพุทธศาสนิกชนใช่ปะ
ไม่ใช่ไหมไม่สารศาสตร์ป่ะ
โรงเรียนสารศาสตร์แฟนป้าอ้วนเป็นคนก่อสร้างโรงเรียนสารศาสตร์เป็นเขาเรียกผู้รับเหมา
เออใช่ก็ต้องราคาเลย
ใช่ป้าอ้วนคือพี่สาวของลัดดา
บ้าบา
ศัตรูหมายเลข2ชั้น
ชาโบวินยิ่งกว่า
อันนี้เรียกว่าอะไรอะหาคำตอบก่อน สุสานสุสานคนช้ำ
ชาโบเป็นเลย
หลังบ้ ฉันมีที่ดินอยู่บ้าง
นี่ไง 1 ตารางวา
ฉันขอแม่มา
ทำเป็นเอาดอ
ว่าอะไรนะ
โดม
โดมเหรอ
โลมา
หนูเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเลยเนี่ยว่ามันเรียกว่าโดมที่อื่นเขาเรียกเป็นโกฏเป็นกุฏิสถูปอะไรอันนี้เรียกว่าอะไร
จะ ดูบ่
ไม่รู้ดิไม่เรียกไม่ถูกกันไม่เคยเรียก
อันนี้คือสร้างเอง
ใช่
ถ้าเกิดทำเองออกแบบเองป้าอ้วนสามารถตั้งชื่อได้เลยมันเรียกว่าอะไร
ตั้งชื่อเลย
เรียกเอาอะไรอ่ะ
เอา
รอด
คฤหาสน์
เรียกอะไรดี
หนูจะได้เรียกถูกไง
ไอ้นี่จะดีเลย
เรียกจะดีไปนะ
เออ
เจดีแต่ถ้าเป็นดีเจอ่ะ และนี่คือสิ่งที่มันคือไฮไลท์นะข้าวแกงบ้านงาน
เอา มางาน
แล้วแม่ครัวเนี่ยเสียงต้องดัง
ใช่
แม่ก็หัวหลวง
ค่ะแล้วด่าต้องเก่งแม่ครัว
ถ้ามาทำบุญกับบ้านนี้กูว่าไม่รู้จะได้บุญหรือเปล่า Poocao Channel อะไรนะ
ทอดแห
ทำไมอ่ะ
ทอดแหให้ดูไงลูกทอดแหปลา
จัดแจงมาก
รอคนทอดแหไปก่อน
<laughs> เท้าเอวแล้ว
ไปกระโดด
ทอดแห่นี่ต้องใช้กระทะป่ะคะ <laughs> ใช้หม้อทอดและน้ำมันเหรอ
อะไรดัน
<laughs> หม้อแรงดันบุญรอดมีอะไรที่ทอดได้อีก
สะพาน
น่อง
พระป่า
กระถินทิ้ง ทอดทิ้ง <laughs> แล้วคือเธอใส่รองเท้ามา อุ๊ยอีเหี้ย
เห็นปะ
บุญรอดลงไปเป็นปลาให้หน่อยดิจะได้เห็นภาพคนดูเขาจะได้รู้ tutorial
หนึ่งสองฮึบ
อุ๊ย เธอฉันรู้แล้วใครทอดแหได้เก่งที่สุด คุณแม่ลัดดาเพราะว่าเหวี่ยงเก่งมาก
ไปด้วย
เฉลยบ่อนี้เป็นสระว่ายน้ำซึ่งไม่มีปลาสักตัวด้วยซ้ำ
ไม่เป็นบ่อจระเข้อีเหรอ
<laughs> ได้จระเข้ขึ้นมาเหรอ
จระเข้เลยเหรอ
คือต้องเอาให้ได้ปลาเลยเหรอ
วิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เหวี่ยงแหก็มีอย่างละสุ่มอ่ะจากสุ่มป่ะ
ตุ่มกะลิกา
สุ่มปลา
สลิกาลีสุ
ลิกาลิตุ่มกะลิกาลิ
<laughs> ไม่ใช่
ใช่มีสุ่มป่ะ
โอ๊ยคนนั้นนะ
โอ้มาต่างจังหวัดดูมันแต่งตัวดูอีดอก
เธอฉันจะบอกให้ว่าให้มันดูแบบมีอะไรหน่อยทำเพื่อคนดู
ค่ะ
โอ้โหแคทวอล์กดีมากเลยอ่ะ ลานแคทวอล์กสวยมากเลยตบมือให้กับผู้
ทำเพื่อคนดู
คนแรกเดี๋ยวคนที่สอง
แม่หนูว่าเริ่มทอดแหเหอะมาเล่นเดินแบบตรงนี้สนุกเลย เห็นไหมมันต้องเดินคู่กันป้า
บ้านมันตกน้ำนะ
1 2 3มิสแกรนสองพี่น้อง
ทำไมบ้านเดินตัวบิดมากมือวะ
อะไรนะ
บ้านเดินตัวบิดมากมือวะ
เอา ตาเธอละไปแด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 อ๋อผิดเพลงเหรอ Woman Let me be your woman เดิน Let me be your woman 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 Let me be your woman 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 อันนี้คือเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพเหรอ
เปล่าออกกำลังกาย
คุณเอรดา ไปบังคับให้คนอื่นมากด subscribe ช่อง
ช่องอยู่ใจเย็น
โอ้ยเอ คุณแม่ลัดดาเหมือนอะไรรู้ปะคุณพี่ที่เป็นพนักงานตามห้างอ่ะแบบคลินิกเสริมความงามอ่ะ
เป็นแนะนำคอร์สของ
แนะนำคอร์ส
เดี๋ยวไปเดินแบบก่อนนะ
มีการบอกว่าเดี๋ยวมาเดินแบบก่อนนะด้วยนะเขาเดินกันหมดแล้วยกเว้นแม่คนเดียวนี่แหละ เธอเราหนีแม่เหอะให้นางเดินไปทางนั้นเราหนี ตาตาดาดาตาตาดาดาดาตาดาดาตาตาดาดาดาตาดาดาดาตาดาดาดาตาดาตา อ่ะแม่อันนี้คือคลองที่ขุดเองเลยเหรอ
แล้วไปเชื่อมกับคลองใหญ่ข้างหลังนู่นเลยยาว
คลองใหญ่ที่ว่านั่นก็คือ
เอาละไม่ยม
อีดอกไกลไปฉันรู้ว่าใช้ใครขุด นักสืบพันทิพย์ขุดเก่งมาก อันนี้คือเปลี่ยนเป็นวิธีการใช้เบ็ดตกปลาแล้วนะคะ ใส่ sound effect แบบใส่ sound effect เหงาๆหน่อย ทุกคนแล้วคือตอนเนี้ยนั่งรอปลาที่คุณแม่ลัดดาเขาอยากจะมีภาพอยากจะมีฟุตเนี่ยแล้วคือทุกคนเนี่ย คือฟุตที่เขาตกปลาได้เอามาใส่ insert หนูว่าง่ายกว่า
ไม่สนุก
เอา
ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
กระเทยมันทำบาปไม่ขึ้นหรอกแม่
ไม่เป็นไรจีบ
มันจะมีบายนี่ป่ะ
ปลาอะไร
ปลากระป๋องปลากระป๋องเลยจ้า
มึงลงไปหาดิลงไปหาดิจะได้รู้ว่ามีหรือเปล่าแล้วเมื่อกี้แวะตลาดบางลี่ก็ไม่ซื้อปลามาเอามาหย่อนลงไปก่อน
ปลากระดีภู
ปลากระดี
เหรอ
อันนี้ปลากระดอกเอา
เดี๋ยวจะเหวี่ยงเหรอคนเหวี่ยงมาอีกหนึ่งคน
เป็นคนเจ้าอารมณ์กันเหรอคะ กูว่าให้เขาว้ายได้แล้ว อุ้ยมาแล้วมาแล้วอันนี้เป็นวิถีชีวิตนะคะทุกคนไม่ใช่ entertainment นะคะ คือเขาจะทำมากินมาเอามากินกันจริง วงการบันเทิง
อันนี้นะอันนี้นี่ปลานี่มาแล้ว
ก็คือปลาที่เรากินกันเมื่อกี้คือทอดจากตรงนี้เลยหาจากตรงในบ่อนี้อันนี้ก็คือถือแหแต่ว่าไม่ได้เดินไปทอดนะคะเดินไปตลาดไปซื้อปลาไปค่ะ โอ้โหเป็นวงกลมสวยงามเลยนะคะ
ไม่มีปลาด้วย
ว้ายเอาขึ้นมาหน่อยเอาขึ้นมาหน่อยค่ะคุณว้ายเยอะมากอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่มากเมี่ยงปลาเผานี่คือวิถีชีวิตนะคะทุกคน30 30 30 10เศรษฐกิจพอเพียงค่ะทุกคนทฤษฎีใหม่ อ๋อ เอาเด้อ เพื่อหลับเหรอ
แซนดิ้ง
ถึงว่าดิไม่เนียนเลยไม่ถึงรองพื้นบนหน้ามึงอะเอานี่นะก็สนุกมากเลยทริปสุพรรณ <laughs> feel เอือด
อยู่ร้อน
คณะกิริยาอีกแล้วจริงๆก็เป็น feel อบอุ่นแหละเพราะว่าได้มาเจอครอบครัวใหญ่เมืองสุพรรณเป็นแหล่งกำเนิดของบทเพลงลูกทุ่งมากมาย
อ่า
วันนี้เราจะต้องแบบว่าจับมาในเพลงลูกทุ่งเลยตัวฉันเกิดมาอะไรต่อเป็นหนุ่มสุพรรณเอาดอตากแดดทั้งวันอ๋อ
คนละเพลง ทำมา
หน่อย
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงลงมาลือลั่นดังโจทจันกันไปทั่วกรุง
หรือว่าจะเป็นเพลงนี้เราชอบกันมากๆสายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดปลิวละล่องตระตะตะตะคิดถึงอู่ทอง
เที่ยวบอกเที่ยว เที่ยวละลอง คิดถึงอู่ทอง สุพรรณ
ก็ถึงบอกไงว่ามันเป็นเพลงสุพรรณถ้าเกิดสมมติว่าสุพรรณบุรีอ่ะของจริงมันต้องเป็นไอ้นี่ศรีประจัน
แม่ขวัญจิตดีประจาเท่านั้น
เออเงอชาเอิงเอย
เออเออเออ เออเออเออ
วันนี้บุญรอดมา
วันนี้บุญรอดมา
แม่ลัดดาก็มาด้วย
ด้วย นี้พวกเขามา วันนี้พวกเรา
วันนี้ Poocao มา
ป้าป้าก็มาด้วย
ป้าป้าก็มาด้วย
วันนี้บุญรอดกัน
วันนี้บุญรอดกลับแม่ลัดดาก็กลับด้วย
วันนี้ แม่นา ครับด้วย วันนี้ภูเขาหลับ
วันนี้ภูเขาหลับป้าป้าก็หลับด้วยไม่ได้ ไม่ได้ เยี่ยมมาก วันนี้นะคะก็ถือเป็นวันที่แบบค่อนข้างสนุกและแปลกใหม่แล้วก็
จริง
มัน joy มีความ joy
แฮปปี้
feel แบบว่าเขาเรียกว่าเหมือน road trip เหมือนกันนะ
ไม่ปล่อยใจ
คอมเมนต์ได้นะคะถ้าอยากให้ภูเขาบุญรอดหรือแล้วก็ป้าแล้วก็แม่นะคะออกไปข้างนอกสลวนสลวนกันอีกเนาะ
ได้
วันนี้พวกเราทั้ง4คนนะคะขอตัวลาไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายให้ป้าก่อน1 2 3
บ๊ายบาย
โอเคป้ารอด Poocao Channel นะคะเอาน้ำมาให้บุญรอดที่รถนะคะมันถึงขนาดต้องโทรไปเลยนี่ฮะดาราไงดาราหรอต้องนั่งในรถหรอนี่ค่ะคุณบุญรอดค่ะคุณบุญรอดค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดแบบว่างานเริ่มแล้วเดี๋ยวมาตามนะคะ
ได้เลยครับ
พักผ่อนเลยค่ะ เธอดูนะรวมญาติแบบกระเทยแล้วรู้ยังว่าบุญรอดการซีนได้ใครชาวบ้านเขาใส่สีขาวกันหมดคนยดาใส่สีเน่ค่ะบันเย็นเลยค่ะ
แต่ฉันเปลี่ยนยาฉันมีสีขาวมา
อ๋อ บีบคนอื่นสีขาวรู้เลยว่าบุญรอดกันซีนได้ใครนะคะ